เนี่ยฮะ ขึ้นเร็วอยู่นะฮะ สวัสดีครับพบกับครอบครัวมอตอ By จ๊อดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสาธิต วิธีการทำ DIY ปั๊มลมนะครับปั๊มเติมลมจากคอมเพรสเซอร์แอร์เก่านะครับตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์เก่าจริงๆผมทำไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆมีคอมเพรสเซอร์แอร์เก่านะครับที่ยังใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ยังไงก็คือมันยังมีเสียงดังปั๊มมันปั๊มลมอยู่ด้านในอยู่นะครับ ก็ถอดออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนแอร์ก็เลยถอดออกมา วิธีการต่อสายนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับดูฮะ คือมันเป็นพ่วงวงจรเดิมมันอยู่แล้วก็คือมันจะมีไฟ3เส้นนะครับมาจากคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับมันก็จะเสียบอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้ถอดอะไรมัน นะครับส่วน นี่ฮะมันจะมีเข้า capacitor 2เส้นนะครับ ทีนี้ไฟสีแดงๆน่าจะเป็นไฟบวกเนี่ย เข้ามานี่ เข้ามาตรงปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊กตัวนี้ก็เป็นแค่ข้อต่อสายไฟเฉยๆครับก็ต่อกับ สายไฟสลับเลยครับกับไฟกระแสสลับเลยไฟบ้านธรรมดาครับ เนี่ย แค่นี้ครับก็จะใช้ได้เลย ส่วนด้านบนของถังใหญ่นี้นะครับเป็นตัวปั๊มนะครับเราก็ตัด แล้วก็ใส่ท่อลมนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งลมเข้านะครับเราก็เอา เศษผ้านะครับห่อไว้หน่อยนะครับตัดตรงนี้แล้วเอาเศษผ้าห่อไว้นะครับกันฝุ่น เดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะ ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆอยากเห็น นี่ฮะเห็นไหม สายสีขาวเข้าคาปา สายสีเทา มาต่อไฟสายสีแดง มันเป็น2เส้นเข้าคาปาแล้วก็จากคาปา มาต่อไฟแค่นี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้งานดูนะครับอันนี้ เติมลมห่วงยางเอาไว้ไปเล่นน้ำให้ลูกนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวผม ทดลองให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะทำเป็นฝาครอบนะครับเพื่อ กันเผื่อมืออะไรไปโดนนะครับกลัวมันจะช็อตนะครับมันจะช็อตมันจะดูด นะครับ ผมก็เสียบกับนี่เลยฮะเสียบกับปลั๊กไฟแล้วก็เป็นสวิตช์ตรงนี้นะฮะ อันนี้ออกไปก่อน เวลาใช้งานก็กดเลยครับ เนี่ยฮะมันก็จะเริ่มปั๊มแล้ว เนี่ยฮะ เวลาไม่ใช้งานก็ปิดสวิตช์ครับ มีลมออกนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าจะให้ดีนะครับผมเห็นหลายคลิปนะครับเขาเอาตัวเนี้ยไปประกอบกับตัวถังลมนะครับเพื่อเติมลม นะครับแต่อันนี้ผมเอาไว้ใช้งานแค่เล็กๆน้อยๆครับก็คือเติมลมยางนะครับเติมลมห่วงยางอะไรพวกนี้แค่นั้นนะครับก็เลยไม่ใส่ถังจะใช้งานทีก็กดเลยฮะเวลาไม่ใช้งานก็กดให้ pressure ให้แรงลมมันออกนะฮะ ดูฮะ เนี่ยฮะ ขึ้นเร็วอยู่นะฮะ เนี่ยใช้งานได้ครับ แต่ห้ามลืมนะฮะห้ามลืมปิดสวิตช์นะครับถ้างั้นอันตราย แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยเลยก็คือ ตัวเนี้ยให้เป็นตัวปั๊มเข้าถังลมแล้วก็มี pressure gauge นะครับแล้วก็ safety valve เวลา pressure มันเกินให้มัน blow ลมออกนะครับก็น่าจะดีนะครับอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆมี คอมเพรสเซอร์แอร์ที่ไม่ใช้งานเผื่อจะเอามา DIY ใช้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากเพื่อนๆถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับช่างท่านใดที่มีคำแนะนำนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับยินดี รับฟังแล้วก็แก้ไขนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ